International นะคะ เขามุ่งเน้นทางด้านใดบ้างนะคะ
ค่ะ การประกวดMrs. Heritage International นะคะ จะมุ่งเน้นทั้งหมด 5 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็จะเป็นเรื่องของมรดกโลก ด้านที่ 2 จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 3 ก็เป็นทางด้านของวัฒนธรรม ด้านที่ 4 ก็คือการท่องเที่ยว และด้านที่ 5 ก็คือสันติภาพค่ะ
และตอนนี้คุณฝนตอนที่ไปประกวดเนี่ยค่ะได้เตรียมอะไรไปบ้างคะในจากที่เป็น ห้าหัวข้อนี้ค่ะอยากให้เป็นแนวทางของผู้ที่จะประกวดครั้งต่อไปดีกว่า
จริงๆแล้วแนวทางที่ฝนเตรียมไปประกวดก็คือจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศนะคะ อย่างแรกฝนก็จะฝนเตรียมวิดีโอที่เอาไปนำเสนอประเทศไทย ซึ่งถ่ายเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศ รวมถึงพวกวัฒนธรรมไทยต่างๆนะคะ แล้วก็มวยไทยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นทำให้ต่างชาติเนี่ยรู้จักประเทศไทยมากขึ้นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อย่างที่สองฝนเตรียมในเรื่องของการแสดงวัฒนธรรมไทยเป็นการรำกินรีนะคะ ไปรำโชว์ แล้วก็ด้านที่3จะเตรียมในเรื่องของชุดนะคะ ชุดต่างๆจะต้องเป็นตัวแทนของประเทศได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าในกองประกวดเนี่ยก็จะมีทางด้านของการที่ต้องใส่ชุดไทย แล้วก็ชุดการแสดงด้วย รวมถึงชุดราตรีต่างๆ ก็จะต้องทำให้ มีความโดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากชาติอื่นๆ เพราะว่า เราต้องเตรียมไปหลายชุด แล้วก็เตรียมไปเผื่อให้หลายๆสถานการณ์ด้วย แล้วก็ด้านต่อมาเป็นทางด้านของการเดิน แล้วก็บุคลิกภาพต่างๆค่ะ
ทั้งหมดใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ อยากให้คุณฝนแบบว่าแนะนำว่าคือการทำงานของคุณฝนเนี่ยค่ะการเตรียมตัวใช้เวลาประมาณ กี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนครับดูมันจะ
จริงๆใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ3เดือนค่ะ ค่ะ
ผสมประมง
ใช่ค่ะ เพราะว่า3เดือนเนี่ยคือฝนมาจากศูนย์จริงๆ คือเดิมเนี่ยเราอยู่ในแวดวงของธุรกิจนะคะ เป็น CEO แล้วก็เป็นอาจารย์มาก่อนล่วงหน้านะคะ ก็คือเป็นทาง professor ด้วย ไม่ได้มีความที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเวทีนางแบบเลย ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนานกว่าคนอื่นสักหน่อยนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการแบบฝึกบุคลิกภาพ แล้วก็การเดินรวมถึงพวกการออกแบบชุดต่างๆด้วยค่ะ
พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้หน่อยค่ะ
จริงๆมันมาไกลเกินกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะมากๆ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยคว้าไปได้ถึง2มงกุฎนะคะ เพราะเราก็คิดว่าเรามีแค่หัวเดียวนี่มันน่าจะได้แค่แบบมงเดียวก็คือคิดว่าแบบมากแล้วนะคะ คือตอนแรกเนี่ยเขาประกาศ เกี่ยวกับรางวัลเป็นทูตสิ่งแวดล้อมนานาชาติก่อนก็คือเป็น Environmental Ambassador นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรางวัลใหญ่แล้วก็ได้มงกุฎใหญ่มาแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นการ ประกาศผลของ5ประเทศที่ได้รับรางวัลนะคะ ปรากฏว่าพอเหลือตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ได้ประกาศไทยแลนด์เลย แล้วก็คิดในใจแล้วสงสัยเราไม่ได้แน่นอน เพราะว่าประเทศอื่นประเทศเจ้าภาพเขาก็ค่อนข้างมาแรง แต่พอประกาศว่าเป็นไทยแลนด์ปุ๊บเราก็ตกใจค่ะ เพราะว่าได้ถึง2มงกุฎแล้วก็เป็นรางวัลชนะเลิศเนี่ยนับว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจมาก ฝนมีความดีใจมากๆ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำการบ้านมาดี แล้วก็เป็นตัวแทนของคนในประเทศได้เป็นอย่างดี แล้วเวลาที่เราอยู่ในกองประกวดทั้งหมดเนี่ยคนไทยเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะมีความที่น่ารัก แล้วก็อ่อนน้อม แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนในกอง เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือจะรักคนไทย จะไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่ง จะมองว่าเป็นมิตรภาพกันมากกว่า เพราะฉะนั้นฝนถือว่า2รางวัลที่ฝนได้มาเนี่ยดีใจแล้วก็มาไกลเกินคาดมากๆค่ะ